วันนี้พาทีมงานสวทมาผจญภัยนะคะ
ไปอย่างเดียว
กุหลาบแล้วเด้อ
กับเขาบรรยากาศดีว่ะ
กุหลาบแล้วเด้อ
กุหลาบไปเด้อกูว่ามาอีกเดียว
จะพามาอีกเด้อแป้งเด้อ
อันนี้คือความผิดของผู้ซอยกันมานี่
อืม
ทำไมหนูได้ไปแต่งงานแบบนี้อะ
เรามากันที่บ้านดานเม็กตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นการทำข่าวอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินมาลงพื้นที่ เพื่อหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา เรื่องระบบน้ำที่ไม่ทั่วถึง แล้วก็เรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำของระบบประปาหมู่บ้านค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็เดือดร้อนเรื่องของน้ำกินน้ำใช้กันมาก ๆเลยนะคะ แต่ใดๆก็คือขากลับวิวดีมากค่ะทุกคน วิ่งคนละเส้นทางกับขามานะคะ เส้นนี้จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรค่ะ ส่วนวิวที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำลำพันชาตินะคะ สวยไหมคะทุกคน